สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แจงได้เมนูแซ่บๆ คือเก่ามาฝากนะคะ เป็นเมนูตำบักหุ่งใส่หอยนะคะ กับหอยดองกับหอยปังดิ นี่ค่ะ กินกับกากไก่ทอด ขาไก่ ผักค่ะ ผักบุ้งสดๆ เก็บมาจากนาค่ะ ถั่วพู แล้วก็ผักขา มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน ได้ข้าวปุ้นอยู่ นี่ค่ะ มาค่ะ น้ำลายไหล เต็มถาด คักยังได้สิกินเบิด เป็นบักหุ่งเหิมแล้วค่ะมัน หนังไก่กรอบๆ นี่หอยดองค่ะ หอยดองใส่บ่ได้ บ่ใส่หลาย หอยฟรีซไว้แต่โดนๆ ค่ะ จนว่าจ่อยเบิดแล้ว ตำใส่ต้นหอมนำ แทนกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมมันบ่มี ผักบุ้งงามงามค่ะ ผักบุ้งนาแหม กินสดก็แซ่บ ลวกกินก็แซ่บ ตีนละ 5 บาทค่ะ เผ็ด แซ่บหลายค่ะ หอยก็หลายหลาย ถุงหนึ่งซื้อหมดเลย แซ่บค่ะ เผ็ด กินบ่หมดดอก ไว้จะกินรอบดึก จ้า สำหรับคลิปนี้แจงขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ